ลิ้นติดโปรแฟร์ หกแปด เปิดตลาดคึกคัก จันจิ ร่วมชิมช้อปของอร่อยโปรฉ่ำรับซัมเมอร์ เปิดแล้วค่ะ ลิ้นติดโปรแฟร์ หกแปด อิ่มหนำสำราญของก้องปิยะและท็อปดารณีนุช ยกคาราวานของอร่อยต้อนรับซัมเมอร์นี้ เชิญเหล่านักช้อปนักชิมหลบร้อน มาเดินเลือกของอร่อยกันอย่างคึกคัก ทำเอาพ่อค้าแม่ขายปลื้มใจสุดๆ ยกขบวนของอร่อยมาเสิร์ฟพร้อมโปรฉ่ำกันทุกร้าน ขายดีกันตั้งแต่วันแรกที่เปิดตลาดให้ลูกค้าได้เลือกสรรเมนูอร่อยแบบเย็นฉ่ำ เรียกว่าใครมางานนี้ไม่ต้องกลัวพลาด เพราะเจ้าของตลาดรวบรวมเมนูคาวหวานกว่าพันเมนู ครบจบรวมถึงร้านค้าดาราต่างมาเสิร์ฟความอร่อยกันแบบจุกๆ ในงานลิ้นติดโปรแฟร์ หกแปด อิ่มหนำสำราญ วันนี้ถึง สิบเก้า มีนาคมนี้ ณ ชั้น จี เซ็นทรัลพระราม สาม
ค่ะลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ เอ๊ะครั้งนี้ครั้งที่สอง
ของเริ่มปีนี้นะคะ
เอ่อปีนี้ค่ะ ปีนี้ครั้งที่สองของปีนี้ค่ะ
ค่ะ
ปีนี้มีแค่ไม่กี่ครั้งนะคะ
ซัมเมอร์
บอกก่อนว่าต้อนรับซัมเมอร์นะคะที่เซ็นทรัลพระรามสามครั้งนี้ก็เรียกว่ามากว่า หกสิบ ร้านค้า เมนูก็เกือบ หนึ่งพัน เมนู
ใช
นะคะ เพราะว่านับแต่ละร้านค้าเนี่ยก็หลายร้านแต่ละร้านเนี่ยก็นำมาหลายเมนู
่
<laughs> ไปเรื่อยๆก็เกือบเกือบพัน
พัน
นะคะ ก็เรียกว่าวันนี้มากันเราก็เลือกของอร่อยมาให้เต็มที่เลย โดยที่คุณท็อปกับพี่ก้องเองก็คัดเลือกมาพยายามหาสิ่งดีๆมาให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นแฟนลิ้นติดโปรค่ะ
ก็เป็นสีสันของชีวิตในช่วงฤดูร้อนอย่างนี้นะคะ เป็นแนวของการหาของอร่อย ภายในห้างเย็นๆ พอกันทีไปเดินข้างนอกฝุ่นก็เยอะ ร้อนก็ร้อน มาที่เซ็นทรัลพระรามสามนะคะ มีของอร่อยที่เราคัดสรรมาจากรายการลิ้นติดโปรนะคะ มาที่ลิ้นติดโปรแฟร์นี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
และเรารวมของเด็ดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอยจ้อปูแม่วันนานะคะ หรือหมูยอนครพนมนะคะ หรือว่าร้านของดาราอย่างที่คุณเฟิร์สอย่างเงี้ย
โอ้โห
ก๋วยเตี๋ยวคุณเฟิร์สอร่อยมากๆเลยคุณเฟิร์สขายก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ลำพาย
อะไรคะ
ขายก๋วยเตี๋ยวเรือครับก๋วยเตี๋ยวเรือลำพายนะครับ น้ำซุปร้อนๆ น้ำปรุงรสชาติเด็ดๆ แซ่บๆ มากินอยู่ในแอร์เย็นๆ แบบนี้ โอ้โห อร่อยสุดๆ แล้วครับ
เนื้อหมกตับหมก
มีเนื้อหมกตับหมกก็ดีบอกได้
เออ
อยากกินหมกบอกได้เลยครับ
แซ่บแห้ง แซ่บแห้ง
แซ่บแห้งหมูแซ่บแห้ง
โหอร่อย
อร่อย
เนื้อมี
พี่ก้องชอบมากแซ่บแห้งของเขาอร่อยจริงๆค่ะ
ใช่
ครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ของคุณเอ่อเฟิร์สเอกพงศ์
ครับผม
ตอยของคุณผัดไทยขายอะไรคะ
ผัดไทยเป็นแตงโมสมูทตี้เนื้อล้วนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำแข็งเนื้อล้วนๆค่ะมากินเลยค่ะเดี๋ยวตก
ไม่ใส่น้ำเชื่อมด้วยนะ
ไม่มีน้ำเชื่อมไม่มีอะไรเลยค่ะ
ผัดไทยอ่ะน่าสงสาร
มีแก้ว
ไม่มีแตงโมด้วยไม่มีมี
มีแก้วมีแก้วนะ
แต่เขาแคะเม็ดออกแคะเม็ดออก
ลูกลูกหนึ่งอะค่ะทำได้ไม่เกินสี่แก้ว
ค่ะคำนวณดูแล้วเขาก็เลยขายแค่วันละสิบแก้วเพราะเขาแคะเม็ดไม่ไหว รีบซื้อนะคะแก้วละแปดสิบบาทเท่านั้น
แปดสิบเองแล้วก็ทานแตงโมของพี่ผัดแล้วนะคะเวลาไปทานน้ำแตงโมที่อื่นจะรู้เลยว่าของแท้เป็นยังไง
นี่คุณไม่ถูกกับเจ้าของตลาดป่ะฮะเขามายืนกระซิบกับดิฉันบอกว่ามันเอาน้ำน้ำเชื่อมฉีดลงไปในแตงโม พูดอย่างเงี้ยค่ะคุณไม่ถูกกับเขาเหรอฮะ
ฉันจะเผาอีหลวงจีนนี่นะคะคุณน้องทองขาย
คุณคุณเป็นลูกชิ้นหมูพรีเมียมและสังเกตได้ที่ถุงนะคะเราเป็น food grade สามารถฉีกแล้วก็เวฟได้เลย
ลูกชิ้นดีมากแล้วน้ำจิ้มเนี่ยเป็นน้ำจิ้มโบราณอร่อยมาก
น้ำจิ้มนี่นะเป็นสูตรของคุณแม่คุณแม่หนูป่วยติดเตียงกว่าจะได้น้ำจิ้มสูตรนี้มาคุยกับแม่อยู่สามเดือน กว่าจะได้สูตรมาเพราะจะกินกันเถอะค่ะ
เอาอย่างนี้ของดิฉันขายเป็นหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวอยากจะชิมหมูชิมเนื้อมาได้แล้วก็มีปลาร้าสับนะคะซึ่งทั้งหมดเป็นงาน homemade เพราะว่าคุณน้าเขาเนี่ยตำจนกระทั่งผัดปลาร้าจนแขนหักแล้วไม่ยอมใส่เปลือกแต่ก็ยังผัดอยู่ แล้วนี่เราก็มีเป็นแบบแช่แข็งนะคะแล้วก็มีแบบทอดที่หน้าร้านด้วยแล้ววันนี้ก็มีหมูฝอยด้วยนะคะปลาร้าผัดของเราอยู่ทางด้านนู้นนะคะไปชิมได้วันนี้มีสินค้าใหม่เป็นมะเขือเทศออร์แกนิกพันธุ์ฮอลแลนด์ก็มีเกาหลีก็รับรองเลยว่าไปซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้ราคานี้ได้ถูกกันนี้
ชิมน้ำแตงโมค่ะอร่อยมากสดชื่นอร่อยหวานฉ่ำแตงโมค่ะแตงโม
เป็นแตงโมล้วนไม่แล้วเราจะได้กินแตงโม
โอ้ของกินเยอะมากๆเลยค่ะคือแบบอยากทานทุกร้านเลยจริงๆคิดว่าเสร็จงานก็จะเดินซื้อกลับบ้านค่ะ
แล้วมาริโอชอบกินอะไรคะจะซื้ออะไรไปฝาก
กินจันจิสิคะ
บอกมาริโอถ้าเบื่อจันจิกินจันอับไหม
อย่าลืมมากันนะคะวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า มีนาคมนะคะมีแค่ เจ็ด วันกับพลาดและพลาดเลยนะคะมาเลยที่เซ็นทรัลพระรามสามชั้น จี ค่ะ
เอต้านิวครบสบทุกข่าว